ตอนนี้นะครับตัดเส้นขาวเสร็จเรียบร้อยเตรียมลงทรายนะครับ ตอนนี้ก็คือต้องมาเก็บเศษหญ้านะครับที่ ร่วงหล่นจากการตัดเส้นขาวนะครับ เส้นขาวบางส่วนเนี่ยเราก็ต้องมาตัดต่อ หน้างานนะครับ ก็จะมีเศษ หญ้านะครับที่ หลุดออกมาบ้างนะครับ ตอนที่เราตัดเส้นขาวนะครับ เราก็จะต้องเก็บนะครับ โดยใช้ที่เก็บ ทำความสะอาดนะครับ ให้เรียบร้อยนี่นะครับ ก็จะเป็นที่เก็บเศษนะครับ เศษหญ้านะครับที่ หลุดออกมานะครับ จากโดนตัดนะครับ เพราะว่าเส้นขาวเนี่ย เวลาที่เราใส่เนี่ยนะครับ เราก็ต้องตัดเป็นกรอบนะครับ อย่างที่เห็นนะครับ เราก็ต้องเก็บความสะอาดให้เรียบร้อยให้ได้มากที่สุดนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของการเก็บรายละเอียดนะครับทำความสะอาดนะครับ ก็ อันนี้เป็นส่วนหนึ่งของการติดตั้งนะครับหญ้าเทียมนะครับ สนามบอลหญ้าเทียม ที่นี่ก็อีกประมาณไม่เกิน2 อาทิตย์ก็ น่าจะได้ เล่นนะครับ แล้วก็สัมผัส ความสนุกความนุ่มนะครับยังไงอย่าลืมติดตามนะครับสวัสดีครับ